สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Neuro P Talk นะครับ ล่าสุดเป็น episode ที่ 35 แล้วนะครับนะฮะประเด็นที่จะพูดวันนี้ก็คือเป็นประเด็นเรื่องของการุณยฆาตนะครับนะครับทำไมประเด็นนี้มันถึงไม่ง่าย แล้วก็ ยังไม่มีแบบแผนชัดเจนนะครับในโดยเฉพาะในประเทศไทยนะปัจจุบันนะครับนะฮะ ก็ก่อนที่จะพูดประเด็นนี้เนี่ยก็ขอเกริ่นก่อนแล้วกันนะครับว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยน่าจะสักประมาณ เดือนที่แล้วนะครับ มีจริงๆไม่ถือว่าเป็นผู้ป่วยนะเขา เป็นก็คือคนปกตินะครับ เดินเข้ามาตรวจกับผมนะครับที่คลินิกนอกเวลานะครับแล้วก็บอกว่า พอดีเห็นบทความผมนะฮะไม่รู้ไปเห็นที่ไหนกันนะแล้วก็พยายาม search แล้วก็มาพูดก็คือมาตรวจเนี่ยเพื่อมาพูดคุยเฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะฮะ ก็คือเขาบอกเลยนะว่าคือผมจะไม่ระบุแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะฮะ คือเขาบอกเลยว่าหมอ คือขอมาคุยเรื่องประเด็นนี้นะครับแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะฮะแข็งแรงดีนะครับ แล้วก็ ง่ายๆคือไม่ได้ทำงานประจำนะครับตอนนี้ก็คือ เอาง่ายๆคือเที่ยวอย่างเดียวนะครับก็คือตะเวนเที่ยวอาจจะเท่าที่ฟังดูก็เหมือนจะเกือบรอบโลกแล้วนะครับนะฮะก็เที่ยวยุโรปเยอะนะครับ เขาก็ มาบอกว่าเขาสนใจประเด็นเรื่องนี้การุณยฆาตนะครับ นะฮะเขาก็พูดเพิ่มเติมว่า ตัวเขาน่ะอยากทำ นะครับเขาก็เลยมาสอบถามว่าเมืองมันเป็นยังไงประเทศไทยเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับนะฮะ ผมก็เลยถามว่าอ้าวแล้วทำไมถึงอยากทำล่ะ นะครับ คือเขาก็บอกว่า เอาง่ายๆคือเขา ไม่อยาก เจ็บป่วยนะครับจริงๆคือเขาพูดตรงๆเลยเนี่ยเขาบอกว่าเขา จริงๆเขาไม่อยากตรวจหรือไม่อยากเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ นะฮะโรคประจำตัวไม่มีนะครับ ตรวจสุขภาพก็อาจจะตรวจแบบง่ายๆโอเคเจาะเลือดอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าเขาไม่อยากทำอะไรที่มันเยอะไปกว่านั้นนะครับ ถึงรู้ว่าเป็นโรคเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากกินยานะครับไม่อยากผ่าตัด นะฮะ ก็เขา มีความหวังว่าสักวันหนึ่งนะครับก็คือเขาก็จะไปเที่ยวๆอย่างนี้แหละแล้วก็ จองโปรแกรมแพ็กเกจ แบบนี้ไว้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ย นะครับก็จะไปนอนแล้วก็ อาจจะไปถึงจุดนั้น นะครับ ในสักวันหนึ่งคือเขาฝันแบบนั้นว่าคล้ายๆว่าเที่ยวๆสบายๆอยู่แล้วก็ อยากไปถึงจุดนั้น นะครับนะฮะ นะก็วันนี้ก็เลยเก็บประเด็นนี้มาพูดคุยกันนะครับ โอเค อันนี้คือคนคงเข้าใจความหมายการุณยฆาตระดับหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวหมอมีลงรายละเอียดนะครับนะฮะเอาง่ายๆก็คือ เป็นการที่ นะครับตั้งใจหรือว่าจงใจที่จะนะครับ จบชีวิตนะฮะ นะครับก็โอเคหมอเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยนะครับชีวิตมนุษย์เราเนี่ยก็คือ เรารู้อยู่แล้วล่ะว่าเราไม่สามารถที่จะ หลีกหนีความเจ็บป่วยหรือความตายไปได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นคือคนเรารู้เรื่องของความเจ็บป่วยและความตายมาตั้งแต่อดีตละนะตั้งแต่แบบ ยุคอียิปต์โบราณนะครับนะฮะยุค โรมันนะครับ ยุคจักรพรรดิจีนนะ จักรพรรดินะอะไรนะจินซีใช่ไหมที่ก็อยากได้ยาอายุวัฒนะถูกไหมไม่อยากตายนะครับเพราะว่าความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่เรากลัวที่สุด นะครับนะฮะแต่ว่าพอเราเรียนรู้พอเรามีประสบการณ์เยอะ ความกลัวนั้นมันก็ลดลงนะครับแล้วก็มันเป็นความกลัวที่ เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับแต่หมอจะยังยืนยันเสมอว่า ถ้ามนุษย์เนี่ยนะครับหรือแม้แต่สัตว์เองนะจะสังเกตว่า ไม่มีสัตว์ตัวไหนฆ่าตัวตายถูกไหมครับ นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมองเขาคิดไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ นะฮะนะครับไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดไหนฆ่าตัวตายนะครับนอกจากมนุษย์ นะเอาเท่าที่รู้นะครับ นะฮะมนุษย์เนี่ยมีความสามารถที่จะคิด ไปได้เยอะได้ไกลแล้วได้กว้างนะครับนะฮะคิดไม่จบคิดทบทวนไปเรื่อยเนี่ยนะครับนะฮะ ฉะนั้นมนุษย์เนี่ยเป็น สิ่งมีชีวิตสิ่งเดียวที่สามารถ จบชีวิตตัวเองได้นะครับนะฮะ นะครับ และก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าถ้ามนุษย์อยู่ในช่วงที่ร่างกายสภาวะร่างกายและจิตใจปกติเนี่ยนะครับมนุษย์เนี่ยจะ ไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองจะอยากตาย นะครับนะฮะ นะครับ ฉะนั้นคำถามผมว่าผมพูดอย่างนี้ให้เขาฟังกันนะครับแล้วผมก็ย้อนถามกลับไปว่า นะครับโอเคตอนนี้คุณอาจจะตั้งใจอย่างนี้เพราะว่าโอเคคุณอาจจะ ศึกษามาหรือว่าดูมาว่าโอเคการทำอย่างนี้มันก็โอเคระดับหนึ่งในความคิดคุณตอนนี้นะครับ แต่หมอกลับอยากจะมีคำถามสั้นๆ2คำถามเนี่ยนะครับนะฮะ อันแรกเลยนะ คำถามแรกที่สำคัญเลยนะ ว่าคุณจะ ระบุเวลาได้ไหมว่าคุณจะทำแบบนั้นจริงๆเนี่ยตอนไหน นะ วันไหน ช่วงไหน นะครับ โอเคถ้าร่างกายเราสบายดีอย่างที่บอกนะครับตื่นเช้าเรายัง ทานอาหารได้ ไปเที่ยวได้ นะ แล้วตอนไหนล่ะที่เราจะคิดหรือตัดสินใจแบบนั้นนะครับ นะอันนี้เป็นประเด็นแรกนะฮะ ประเด็นที่2เนี่ยโอเคตอนนี้เราอาจจะ รู้สึกว่าเราแบบไม่น่ามีอะไรต้องห่วงนะครับ ถามตัวเขาเองเขาบอกว่าโอเคเขาตัวคนเดียวตอนนี้นะครับมีญาติแต่ญาติก็ไม่ได้ เอาง่ายๆคือ ไม่ได้มีความใกล้ชิดหรือผูกพันพึ่งพิงกันอะไรขนาดนั้นนะฮะก็คือเอาง่ายคือ อยู่เที่ยวกับเพื่อน นะครับ ประมาณนั้น นะฮะ คำถามที่2เป็นประเด็นตามมาก็คือณขนาดนั้นเนี่ย เราจะหมดห่วงหมดคิดได้จริงๆหรือ นะครับมันไม่ได้มีประเด็นแค่ว่าตัวเราคนเดียวใช่ไหมครับเพราะว่า มนุษย์ส่วนใหญ่เป็นสัตว์สังคมนะครับ โอเคอยู่กับเพื่อน เพื่อนจะอยากให้ทำอย่างนั้นจริงๆเหรอ นะครับ มีทรัพย์สิน คนที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเราเนี่ยเขาอยากจะให้ทำอย่างนั้นจริงหรือ นะครับ และเวลาเมื่อถึงตอนนั้นจริงๆเนี่ยนะครับพอเราอายุเยอะขึ้นจริงนะเราต้องเข้าใจว่าความคิดเราก็จะเปลี่ยนนะครับ นะ ประเด็นนี้จริงๆตอนแรกผมก็เชียร์เขาว่ามัน คือเนื่องจากอนาคตเนี่ยเวลามันไม่แน่นอนนะครับนะแต่สิ่งที่เราแน่นอนคือตอนนี้ <laughs> เราตรวจสุขภาพได้นะครับ การที่ป้องกันไว้ไม่ให้เราเป็นโรคก็เรา มีอายุเยอะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเนี่ย ถ้าถามหมอคือมันเป็นสิ่งจำเป็น นะครับ ไม่อยากเป็นโรคร้าย ก็ตรวจโรคร้ายก่อนนะครับตรวจเร็วรักษาเร็ว นะครับไม่หนัก แล้วก็ ชีวิตอนาคตก็อาจจะยืนยาวแล้วก็มีความสุขได้นะครับบางคนอายุเยอะไม่ได้แปลว่าจะไม่มีความสุขซะทีเดียว นะครับถ้าวางแผนดีๆ ดูแลตัวเองดีๆมันก็มีความสุขได้นะครับนะโอเคมันอาจจะไม่ได้เที่ยวยาวจนถึงอายุ 80-90 นะครับแต่ก็มีความสุขได้นะครับ พอถึงเวลานั้นจริงๆเนี่ย 60-70 เนี่ยความคิดเปลี่ยนนะครับนะ การจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยความคิดเปลี่ยนนะครับ นะ อันนี้ก็เลยฝากเขา คิดไว้นะครับนะฮะ นะ โอเคอันนี้เราไปคุยเรื่องรายละเอียดเลยแล้วกันนะ จะทำความรู้จักคร่าวๆนะครับชีวิตมนุษย์เราก็เป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับไปตาม นะ เวลานะครับสิ่งแวดล้อมนะครับนะฮะผ่าน ทักษะประสบการณ์นะครับมากมายนะ ก็เวลาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนนะครับนะฮะ โอเคครับทำไมถึงมีประเด็นเรื่องของการุณยฆาตเกิดขึ้นนะครับก็ปัจจุบันนะครับ ก็คือจริงๆอ่ะเราเรียนรู้ความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ รวมถึงการเสียชีวิตเนี่ยนะครับนะ ไม่ว่าจะผ่านจากประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่นนะครับเราอาจจะมีญาติที่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเราก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นนะครับนะครับ ก็แม้ว่าการรักษาโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันจะพัฒนาไปมากนะครับนะฮะการวินิจฉัยทำได้มากขึ้น แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็ นะครับ มันก็จะทำให้ตัวโรค นะครับมันอยู่กับเรา นานขึ้นนะครับนะฮะแล้วก็บางโรคเนี่ยมัน ง่ายๆคือมันไม่ได้เป็นแล้วมันจะ แฮปปี้หรือว่า ไม่ได้มีอะไรแทรกซ้อนเลยนะครับนะฮะโอเคการที่เป็นโรคบางอย่างนะครับโดยเฉพาะโรคเรื้อรังนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจนะครับนะไตนะครับนะฮะหรือแม้กระทั่งโรคยอดฮิต ไม่ใช่โรคยอดฮิตนะครับ โรคที่เป็นพร้อมกับความเสื่อมหรืออายุที่เยอะขึ้นนั่นก็คือมะเร็งนะครับนะฮะพวกนี้เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ตัวโรคอย่างเดียวนะครับมันก็จะมีภาวะแทรกซ้อนนะครับอาการปวดอาการไม่สบายจากโรคนะครับ ฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยการรักษาโอเคอาจจะแม้จะรักษาตัวโรคได้นะครับแต่ว่า ชะลอได้นะครับหรือแม้กระทั่ง จริงๆถ้ารักษาเร็วบางทีบางคนก็หายได้นะโอเคครับนะฮะแต่ว่าผลจากการรักษาผลจากตัวโรคที่มันยืดยาวไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด ความทุกข์ทรมานนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกายเองก็ตามหรือว่าทางจิตใจเองก็ตามนะครับนะฮะ นะครับมันก็จะต้องมีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้ว ถ้า คนที่เป็นเนี่ยนะครับมันมีความทุกข์ความทรมานมากกว่าความสุข นะครับ ตัวของตัวคนไข้เนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่จะ ปฏิเสธที่จะ ลังชีวิตนะครับหรือว่าขอร้องนะครับแพทย์นะครับให้ จบชีวิตได้หรือไม่นะครับนะฮะประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ มีการถกเถียงกันมายาวนานแล้วนะครับนะฮะก็ มันไม่ใช่เป็นแค่ประเด็นทางการแพทย์นะครับมันก็เป็นประเด็นเรื่องของทางจริยธรรมนะครับสิทธิมนุษยชนนะครับนะฮะกฎหมายนะครับหรือแม้กระทั่งศาสนาเองก็ตามนะครับนะฮะมันเลยเป็นประเด็นที่ อาจจะไม่ได้มีขาวดำซะทีเดียวนะครับนะฮะ อย่างที่เรารู้กันนะครับปัจจุบันเนี่ยโรคที่ทำให้เราเสียชีวิตก็ปัจจุบันส่วนใหญ่ก็ยังเป็นโรคทางหลอดเลือดนะครับนะหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองนะครับนะฮะโอเคหลอดเลือดหัวใจปัจจุบันการรักษาดีขึ้นนะครับนะฮะหลอดเลือดสมองการรักษาดีขึ้นนะครับแต่ว่าทางสมองเนี่ยการรักษาบางครั้งจะยังได้ความ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะไม่ได้หายขาดนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายเราไม่สามารถที่จะ ใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ทำให้เอาง่ายคือทุพพลภาพนะครับมีโอกาสที่จะติดเตียงติดที่แล้วก็เกิดภาวะแทรกซ้อนได้ครับ ที่เหลือก็จะเป็นโรคพวกโรคปอดโรคอะไรก็ตามเนี่ยนะครับนะสุดท้ายปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเราคนเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเลี่ยงโรคพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับโรคหัวใจหลอดเลือดไตนะครับรวมถึงมะเร็งนะครับมันเป็นโรคที่มาพร้อมกับ ความ เสื่อมด้วยส่วนหนึ่งของอายุนะครับนะฮะ โอเคพวกนี้มีหลายปัจจัยนะแต่ว่าอายุเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ มันมีโอกาสที่จะ เป็นได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยในทางการแพทย์นะครับนะฮะ ก็ นะครับนะฮะแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเนี่ยก็ยัง ยึดถือนะครับคำสัญญานะครับทางการแพทย์นะครับนะฮะหรือตามบิดาทางการแพทย์อย่างฮิปโปเครติสนะครับนะฮะซึ่งเป็น ซึ่งคำมั่นสัญญานั้นเนี่ยนะครับจะระบุไว้ว่านะครับ ทางทีมแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจะให้การรักษาอันเป็น ผลประโยชน์กับตัวคนไข้เท่านั้นนะครับนะฮะและละเว้นการทำร้ายหรือทำ อันตรายหรือว่าทำการรักษาซึ่ง ก่อให้เกิดผลเสียกับตัวผู้ป่วยโดยตรงนะครับนะฮะอันนี้ไม่รวมว่าให้ยาไปแล้วอาจจะเกิด ผลข้างเคียงภาวะแทรกซ้อนหรือว่าผลการแทรกซ้อนหลังการรักษาอะไรนี้มันจะไม่เกี่ยวกันนะครับนะอันนั้น นะครับเราจะไม่จงใจนะครับ ให้ อันตรายหรือว่าทำลายนะครับตัวผู้ป่วยหรือคนไข้นะครับอันนี้เป็นคำมั่นสัญญาที่ยึดถือกันมาร่วมพันปีนะครับนะฮะ แต่อย่างที่บอกนะครับพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับคนเข้าใจความเจ็บป่วยความตาย นะครับมากขึ้นนะครับนะคำถามจึงเกิดขึ้นอย่างที่บอกไปแล้วนะครับนะฮะฉะนั้นประเด็นเรื่องของการทำการุณยฆาตเนี่ยจึง ถือกำเนิดขึ้นนะครับในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับก็เป็นที่ถกเถียงว่ามันจะนะครับการที่ จะให้หมอหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยช่วยจงใจจบชีวิตเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดหรือความทุกข์เนี่ยนะครับ มันเป็นไปได้ ตามครรลองจองธรรมหรือว่าเหมาะสมหรือไม่นะครับนะครับ ก็ยังถกเถียงมาถึงในปัจจุบันนะแม้ว่าจะมีการเริ่มทำกันจริงแล้วก็ตามนะครับนะโอเคเรามารู้กับเบื้องต้นก่อนนะครับก็คือการทำการุณยฆาตเนี่ยอย่างที่บอกคือมันเป็นการจงใจจบชีวิตนะครับนะครับด้วยภาวะ อะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกว่ามีความทุกข์ในการใช้ชีวิตมากกว่าการที่จะอยู่นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็จะแบ่งออกเป็น นะครับ สองแบบนะครับก็คือเป็นแบบ active หรือว่า passive นะครับนะฮะ ก็คือ แบบ passive เนี่ยก็คืออาจจะทำกันมาระดับหนึ่งแล้วก็คือการ หยุดการให้การรักษานะครับไม่ว่าจะเป็นยากระตุ้นนะครับนะฮะไม่ปั๊มหัวใจหรือว่าการให้ยาบรรเทาปวดเพื่อลดอาการนะครับนะฮะนะครับซึ่งยาอาจจะมีผล ให้ผู้ป่วย สบายขึ้นร่างกายได้พักนะครับนะฮะ นะครับแล้วก็อาจจะเสียชีวิตเองนะครับในที่สุดนะครับนะฮะส่วนในกรณีที่ผู้ป่วยร้องขอเพื่อให้จบชีวิตแล้วก็แพทย์อาจจะให้ นะครับยาหรือว่าสารเร่งให้ผู้ป่วยถึงแก่กรรม เร็วขึ้นนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการ active นะครับนะฮะ ก็คือเป็นการ ตอบสนองต่อผู้ป่วยโดยตรงนะครับโดยมีแพทย์เป็นผู้ช่วยนะครับนะ ซึ่งประเด็นนี้มันก็ไม่ง่ายนะครับอย่างที่เรารู้กันเพราะว่า คนที่ทำเนี่ยนะครับก็ต้อง นะครับชั่งน้ำหนักหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการเจ็บป่วยนะครับว่า เป็นจริงนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับตัวโรคมากน้อยแค่ไหนนะครับไม่มีทางรักษาโดย การรักษาโดยปัจจุบันให้ ทุเลาชะลอหรือว่าหายสนิทได้หรือไม่นะครับนะการตรวจยืนยันสภาวะโรคนะครับนะการประเมินสภาวะจิตใจของผู้ป่วยณขณะนั้นนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือสภาวะผู้ป่วยของผู้ป่วยที่เป็นโรคนะครับแม้กระทั่งโรคทางกายหรือแม้กระทั่ง จิตใจก็ตามไม่ว่าทางกายไม่ได้ป่วยนะครับ สภาวะจิตใจเขาเนี่ยก็มีผลต่อการตัดสินใจนะครับของตัวผู้ป่วยเองนะครับนะฮะฉะนั้นแพทย์จะต้องมีความ มั่นใจว่าสภาวะจิตใจของผู้ป่วยเนี่ยนะครับ อยู่ในช่วงที่ เรียกว่า ถ้าพูดในแง่ของเรื่องของอารมณ์ก็ต้องอยู่ในช่วงที่ของไอ้อารมณ์ปกตินะครับไม่ได้มีอารมณ์ซึมเศร้าหรือว่า ไม่ได้มีอารมณ์แปรปรวนอะไรประมาณนั้นนะครับนะฮะ นอกจากนั้นก็ยังต้องดูเรื่องของกฎหมายท้องถิ่นของแต่ละประเทศด้วยนะครับนะฮะความเชื่อของทางศาสนานะครับนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ อย่างไรก็ตามปัจจุบันนะครับก็มีประเทศที่สามารถทำการุณยฆาตได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับนะฮะ แล้วก็เริ่มมีผู้ใช้บริการนะครับเยอะขึ้นนะครับนะฮะแล้วก็แต่โอเคแน่นอนนะครับมากกว่าร้อยละ 70-80 พวกนี้ก็จะเป็นโรคที่ รักษาไม่หายนะครับแต่เป็นโรคมะเร็งหรือว่าเป็นโรคของความเสื่อมของอวัยวะที่เอาง่ายๆคือไม่สามารถเปลี่ยนหรือว่าไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับนะฮะโอเคซึ่งประเทศที่ ให้ทำการุณยฆาตเนี่ยนะครับโอเคส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางยุโรปถูกไหมครับเนเธอร์แลนด์เบลเยียมลักเซมเบิร์กสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันออสเตรียนะครับนะฮะนะครับทางอเมริกาก็จะมีอเมริกาแคนาดาอะไรเงี้ยนะครับนะฮะ นะญี่ปุ่นนะครับนะฮะอินเดียนะครับนะฮะ ออสเตรเลียนะครับนะฮะ ประเทศไทยยังไม่ปรากฏสีใดๆนะครับนะฮะ แต่สำหรับประเทศที่ สามารถทำการุณยฆาตนะครับแบบ Active ได้ก็คือผู้ป่วยสามารถที่จะ request ได้เลยเนี่ยนะครับก็ยังมีไม่กี่ประเทศนะครับนะก็จะประกอบด้วยญี่ปุ่นนะครับเยอรมันสวิสนะครับนะฮะสหรัฐ นะครับย้ำว่าบางรัฐด้วยนะครับนะฮะ ก็ ส่วนใหญ่แพทย์ก็ต้องลงความเห็นว่าเป็นโรคที่รักษาไม่ได้แล้วนะครับนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตภายใน 6 เดือนนะครับซึ่ง อาจจะต้องใช้คณะแพทย์เลยนะครับเป็นคณะกรรมการจริยธรรมของโรงพยาบาลนะครับนะฮะซึ่ง ร่วมกันตัดสินใจแล้วก็ประเมินนะครับตัวผู้ป่วยนะครับนะฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นประเด็นว่า ถ้าสมมุติแค่ตัวคนไข้เองอยากทำนะครับตัวคนไข้และครอบครัวอยากทำนะครับ นะฮะ ได้ไหมนะครับนะฮะได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับนะก็จริงๆก็ปัจจุบันก็ยังส่วนใหญ่นะจะต้อง ได้รับการรับรองจากแพทย์แล้วนะครับเอางี้กันนะฮะปัจจุบันก็ต้องรับรองครับจากแพทย์ก่อนนะครับนะฮะแล้วก็แพทย์ก็จะต้องเป็น คณะกรรมการนะครับคงไม่มีแพทย์คนใดคนหนึ่งกล้ารับรองหรือว่ากล้ายืนยันนะครับนะฮะ วิธีในปัจจุบันก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ยาเป็นหลักนะครับนะฮะผมคงไม่ต้องระบุเรื่องของตัวยานะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะ เป็นได้ทั้งยากินแล้วก็ยาทางหลอดดำแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ยาจะมีผลต่อการลดการรับรู้สตินะครับคลายกล้ามเนื้อแล้วก็กดการหายใจหยุดการทำงานของหัวใจนะครับนะฮะ อีกวิธีหนึ่งที่เพิ่งเริ่มมีการทดลองแล้วก็เริ่มมีการใช้นะครับนะฮะในช่วง ไม่นานมานี้นะครับหลังปี 2020 มาเนี่ยก็คือการใช้ แคปซูลนะครับนะฮะ นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะทำงานโดยการ ปล่อยพวกไนโตรเจนเข้าไปในแคปซูลนะครับแล้วก็ทำให้ระดับออกซิเจนมันลดลงอย่างรวดเร็วคนไข้ก็จะหลับไปแล้วก็ หายใจไม่ได้แล้วก็สุดท้ายก็คือปอดก็จะหัวใจก็จะไม่ทำงานนะครับนะฮะ พวกนี้ก็จริงๆเขาสามารถที่จะ สุ่มแล้วก็เลือกได้นะครับเช่นคุณบางทีไปพักโรงพยาบาลซึ่งโรงพยาบาลพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นกึ่งๆว่าเป็นเหมือนโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทนะครับนะฮะ แล้วก็เป็นแบบสุ่มได้คือเรา สามารถที่จะกดยานะครับนะบางวันฉีดยาแล้วก็นอนหลับธรรมดาตื่นขึ้นมาปกตินะครับ บางวันเป็นยาจริง นะครับกดไปปุ๊บนะฮะ สู่ขิต นะครับนะฮะเหมือนกันนะครับเหมือนกับเครื่องวันนี้ก็เข้าไปนอนปกติตื่นมาปกตินะครับ นะวันดีคืนดีก็เข้าไปนอนแล้วก็ สู่ขิตนะครับนะพวกนี้ก็จะมีการ แรนดอมสักนิดหนึ่งนะครับนะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะให้ คนไข้เป็นคนทำเองนะครับนะยาเม็ดก็อาจจะผสมกับ ไวน์แชมเปญอะไรก็ว่าไปนะครับ นะ ประเด็นพวกนี้คือข้อเสียมันคืออะไรครับก็คือถ้ามันมีการ ทำกันอย่างแพร่หลายหรือว่าเข้าถึงง่ายเกินไปนะครับมันก็อาจจะนำมาสู่การทำ การุณยฆาตแบบพร่ำเพรื่อนะครับนะครับการทำการุณยฆาตแบบพร่ำเพรื่อเนี่ยนะครับมันจะ มีส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นการ ตั้งใจหรือว่าการฆาตกรรมอย่างสุจริตนะครับนะฮะเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า คน เอาง่ายคือ ผู้สูงอายุนะครับหรือว่าคนที่มีภาวะทางจิตใจหรือแม้ว่ากระทั่งคนป่วยเรื้อรังเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีบางช่วงที่สภาวะจิตใจหรือว่าอารมณ์เขาผิดปกตินะครับ การถูกกดดันนะครับการสับสนจากภาวะโรคทางกายหรือว่าการใช้ยาเนี่ยนะครับมีผลต่อสติสัมปชัญญะในการตัดสินใจแล้วก็รวมถึงอารมณ์ที่ แปรปรวนนะครับของแต่ละช่วงเวลาแล้วก็แต่ละโรคประจำตัวหรือแม้กระทั่งยาที่กินเนี่ยนะครับบางทีมันอาจจะกระตุ้น ทำให้เกิดความผิดปกติของอารมณ์ได้นะครับก็คืออาจจะนำมาสู่การ คิดสั้นได้ในแค่ช่วงสั้นๆแล้วก็บอกว่า อยากทำหรือว่าถูกกดดันให้ทำเนี่ยนะครับนะอันนี้มันมีผลหมดนะครับแล้วก็ ก็เลยอาจจะ มีผลทั้งในแง่ของกฎหมายนะครับนะฮะเช่น วันนี้ปัจจุบันแม้กระทั่งไม่ได้มีประเด็นนี้นะครับนะฮะญาติกลุ่มหนึ่งตัดสินใจอีกแบบหนึ่ง ญาติอีกกลุ่มหนึ่งตัดสินใจแบบหนึ่งนะครับอันนี้คือ ต้องบอกว่ามันไม่ได้ตัดสินใจกันง่ายๆนะครับว่า จะ ทำหรือ ไม่ทำนะครับและใครควรจะเป็นคนตัดสินใจ ตัวเองตัดสินใจได้เองจริงไหมตอนนั้นสติสัมปชัญญะอยู่ในเกณฑ์ดีไหมอันนี้มันไม่มีตัวชี้วัด ได้ดีนะครับนะครับ คือมันไม่มีอะไรที่สามารถจะชี้วัดได้แบบ ทำกับไม่ทำได้ดีขนาดนั้นนะฮะ สรุปนะครับนะฮะก็คือถ้ามองในแง่ประโยชน์เนี่ยก็คือ ผู้ป่วยและญาติเนี่ยสามารถที่จะ วางแผนได้นะครับแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยก็จะสามารถ จากไปในช่วงเวลาที่เขาเหมาะสมนะครับนะบางคนอาจจะ มีครอบครัวนะครับมาอยู่เคียงข้างนะครับในวันที่เสียนะครับนะฮะ ก็จากไปอย่างสงบนะครับไม่ทุกข์ทรมานจากตัวโรคหรือการรักษามากนะครับนะฮะ ผลทางอ้อมก็คืออาจจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายนะครับในการรักษาที่อาจจะแค่ ยื้อชีวิตนะครับแล้วก็แต่ว่าคนที่ถูกยื้อเนี่ยอาจจะมีความ เจ็บปวดนะครับทั้งทางกายและทางใจนะครับนะฮะ แล้วก็ลดการสิ้นเปลืองนะครับทรัพยากรทางการแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายที่อย่างที่บอกคืออาจจะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรทางการแพทย์และคนที่ถูกยื้อก็จะมีความเจ็บปวดนะครับนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับนะฮะ มันก็จะมีประเด็นคืออย่างที่บอกมาแล้วก็คือ การประเมินว่าผู้ป่วยรายนั้นเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่านะครับทั้งทาง จิตใจและทางกายนะครับก็ ยังเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับนะฮะอันนี้ก็ สำหรับประเทศไทยนะครับก็ ถ้าถามผมเองก็ยัง ไม่สามารถที่จะทำได้ในปัจจุบันนะครับนะครับ ทีนี้ทุกคนยังอาจจะรู้ใช่ไหมว่าผมแนะนำอะไรเข้าไปถูกไหม นะครับ ผมก็ เนี่ยแหละคำถามที่ผมตั้งไว้2ข้อเนี่ยนะครับมันนั้นคือเมื่อไหร่แล้วเราจะหมดห่วงจริงหรือไม่ นะครับ อันนี้เป็น2ประเด็นที่เขาจะต้องตอบได้ก่อนนะครับโอเคถ้า อยู่คิดแบบนั้นมา10ปี20ปี30ปีแล้วไม่เปลี่ยนแปลงเลยว่า สักวันหนึ่งจะต้องทำแบบนี้มันเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตเนี่ย นะครับ ไม่พูดแล้วกันนะ นะครับ แต่ถ้ายัง ไม่แน่ใจนะครับยังตอบ2คำถามผมไม่ได้อะนะครับ แนะนำนะฮะ ตรวจสุขภาพครับ <laughs> อย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเป็นที่สุดนะครับดูแลสุขภาพร่างกายดีครับผมว่ายังไงก็ตามการที่มีอายุเยอะหรือว่าการที่เป็นโรคบางอย่างมันไม่ได้แย่เสมอไปนะครับกับการรักษาในปัจจุบันนะ นะครับ โอเคครับก็จบแล้วนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับนะฮะถ้ามีเวลาก็จะมาทำคลิปแบบนี้ เรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ยุ่งๆตามสไตล์ภาษาหมอ ทางสมองระบบประสาทนะครับเพิ่มเติมคือพวกหลอดเลือดเนี่ย ยุ่งนะฮะโอเคครับ